ครับพี่ๆท่านใดที่ติดตามหน้าไลฟ์เอาอีกแล้วนะครับเมื่อวานก่อนก็โหโคตรเต็มข้อเลยนะเมื่อวานก่อนเนี่ยไม่ต่ำกว่า12ไม้แม่งมาหมดทุกคู่เลยแล้วเมื่อวานนะที่ผมบอกว่าติดประชุมเนี่ยไม่สามารถทำคลิปให้ได้แต่ผมก็ยังไลฟ์ให้ได้นะครับแล้วก็ไลฟ์ให้ไปเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าเมื่อวานก็เต็มข้อเช่นกันนะให้ไปทางด้านไบตันมองบนด้วยนะครับไปได้คู่นี้ก็มาไปลองโคเวนที่นะครับ15ก็มาไปมุดนะครับทางด้านแมนซิก็มานะครับมุดปารีสต่อดอทมูลไปทางด้าน เชลติกอย่างเงี้ยอาแจกอาเตอร์ดัมโมนออตเตอร์โอคือต้องบอกว่าเมื่อวานก็เต็มข้ออีกแล้วนะแสดงความยินดีพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะอย่างที่บอกไปใครที่ติดตามไลฟ์อยู่ก็จะได้แต่ของดีๆไปนะแล้ววันนี้นะครับมีไลฟ์อีกแล้ว4โมงพาลุยสดแน่นอนใครไม่อยากพลาดปัดขวาตามมาส่วนพี่ๆท่านใดติดตามอยู่แล้วที่เก่าเวลาเดิม4โมงแล้วครับเอาล่ะวันนี้คู่ที่ผมจะหยิบยกมาให้นะต้องบอกว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้จะเป็นทางด้านเฟเยนูร์ดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างทางด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับต้องบอกว่านะครับวันนี้นะเลเวอร์คูเซ่นถือว่าเป็นโอกาสดีได้กู้หน้ากลับมานะเพราะฟอร์มช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าน่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้เพราะวันนี้เจอทีมอย่างทางด้านเฟเยนูร์ดที่มาจากฮอลแลนด์เนี่ยบอกได้คำเดียวว่ามาตรฐานมันห่างกันโขอยู่นะครับถึงวันนี้เฟเยนูร์ดเล่นในบ้านเนี่ยแต่ผมบอกว่าช่วงนี้ฟอร์มเฟเยนูร์ดในบ้านหรือนอกบ้านในลีกตัวเองหรือนอกลีกก็ยังไม่น่าไว้ใจนะครับวันนี้มาเจอทีมแข็งๆอย่างเลเวอร์คูเซ่นมั่นใจได้เลยว่าวันนี้เลเวอร์คูเซ่นเอาแน่นอนนะครับคู่นี้มั่นใจเลยว่าเลเวอร์คูเซ่น075 ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปพี่ๆท่านใดไม่อยากพลาดนะวันนี้รีบตามมาแล้วกันในไลฟ์4โมงเย็นเดี๋ยวพาลุยสดด้วยนะครับเอาล่ะวันนี้เจอกันในไลฟ์นะครับเอาล่ะผมกรวินเนอร์ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ